ครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่
มาลูกมา
YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะครับ
มาพี่มาพี่ลูกมา มาโมลามา
ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทย นะครับ
มาเดินเดินพี่ลูกมา
มื้อนี้บ่าวโทนอยู่บ้านวังชมพู่นะครับพี่น้อง
อยู่วังชมพู
ตำบลคำเลาะอำเภอ
มามาแบ่งมาพี่แบ่ง
ไชยวานจังหวัดอุดรธานี
แบ่งมามา
นะครับมื้อนี้จะพามาชม
มาโมลามา
ควายเฮานะครับมื้อนี้แม่บอกว่าเปิดราคา
เปิดราคา
นะครับ ว่าง่ายคือขายยกคอกเลย
ขายยกคอกจ้า
ยกคอกยกฟาร์มมาเลยนะครับทั้งหมด4ตัวนะครับ
สี่ตัว
เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตมาทักทาย
โอ้ยบักอันนี้แม่ตำคน
คุณแม่ครับผม อยากมาทักทายคุณแม่ครับผมแม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับผมแม่ชื่อหยังเนาะครับ
ซื้อลำไยจ้า
แม่ลำไยเนาะ
จ้า
ครับผม อันนี้ที่ตั้งบ้านเฮาบอกพี่น้องเฮาอีกรอบนึงนะครับ บ้าน
อันบ้านวังชมพู่
บางชมพู่
ตำบลคำเลาะ
ครับผม
อำเภอไชยวานจังหวัดอุดรจ้า
อุดรธานีเฮาเนาะ
จ้า
เบอร์โทรบอกพี่น้องนะครับ
บอก
096ครับผม 44 55 430นะครับพี่น้องครับ ก่อนเข้ารายการก็ บ่าวโทนเห็นแล้วนะครับพี่น้อง4ตัว บ่ธรรมดานะครับแต่ละตัว นะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งอันดับแรกแม่พันธุ์เฮา
แม่พันธุ์
นะครับ เอาไปเท่านี้แม่บอกพี่น้องนะครับว่าอายุเพิ่นหลายไปได้ครับตัวนี้ครับ
จ้า อายุ7 ปี
7 ปีนะครับพี่น้องครับอายุ7
จ้า
ปี นะครับจักทองแล้วครับ
สาม
3เนาะ
สามท้อง
3ทองแต่ว่าตอนนี้สถานะทองเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวนี้ทับแล้วจักสิถ้าได้ติดไปเท่านั้นมันทับสร้างไว้จ้า
อ๋อตอนนี้ทับสร้างอุดรไว้แต่ว่าอาจจะยังบ่ผ่านรอบแม่นบ่ครับยังบ่รู้ว่าติดบ่ติดเนาะ
จ้าท่านได้พัน ท่านได้พัน
ครับผมทับสร้างอุดรไว้ นะครับอายุประมาณ7 ปี ความสูงล่ะครับผมประมาณเท่าไหร่ครับสูงเพิ่นเนาะ
จ้าความสูง 144
ครับผมเดี๋ยวแม่จูงเพิ่นมาตรง
มาลามาลาพี่
มาเพจแล้วก็ได้ครับผม
มาลาพี่พี่
ซื้อเพิ่นกับแม่โมลาเนาะน้าแม่เนาะ
โมลา
ครับผม
สูง144
เรา
แบ่งพันล้าน <laughs> จ้า
อ๋อลูกเพิ่นน่ะแบ่งพันล้าน
ลูกเบิ่ม
ลูกเบิ้ลนะครับพี่น้องลูกเบิ้ม
ลูกเบิ่มพันล้าน
ครับผม
มีใบเรียบร้อยจ้า
มีใบพร้อมไม่ใบเรียบร้อย
จ้า
เบิ่งมาเบิ่งความงามของเพิ่นนะครับ แม่พันธุ์เพิ่นนะครับพี่น้อง แม่จูงมาการเดินเลยนะครับให้พี่น้องเขาเห็นชัดๆนะครับผม
มามาลูกมาพี่ มานี่มาละไม่อยากออกจากมุมมาละมาละยัง
มาบ่ มาจากออกจากคมเนาะ
เป็นไรดากมันดูยายวัน
ครับผม ไล่เป็นมาจากหน่อยพี่น้องเขาเห็นชัดๆครับผม นะครับพี่น้อง
มามามาลูกมา
ขอโทษจะพามาเบิ่งความงามเพิ่นก่อนนะครับ
ออกมาพี่แบงค์เอ้ย
ความงามนี่งามจังไดครับแม่บอกพี่น้องกันนะครับมักจังไดครับ
ความงามกัน ว่ามันอันหางกระถึงโตกระสูง
หางกระถึง สูงได้ความสูงเนาะแม่เนาะ
จ้าได้ความสูง
ครับผม
หางถึง
หางถึงหางยาวหางลามนะครับ
เอาละเอาละ
ได้เลยนะครับพี่น้อง เขาก็งามหน้าตาก็สวยคมแข้งขาโครงสร้างก็ได้นะครับมาดีเลย ครับ ถือว่าเอาไปเป็นแม่พันธุ์เอาไปเป็น
ได้ติดไปเฮ็ดแม่พันธุ์นี่
แม่เก่าแม่รักอยู่ขอเข้าได้เลยนะครับ
จ้า
ตากระแจ่มนะครับตาแต้มแก้มจ้ำพร้อม
ตาแต้มแจ่มจ้ำ
ครับ หน้ากระสวยนะครับน้อง
สวยคือเจ้าของบ่
สวยคือเจ้าของเลยครับผมแม่บอก
<laughs>
ครับผม <laughs> คือเจ้าของเลยนะครับ
สวยคือเจ้าของ จ้า เอาแบ่งมาแม่
พี่น้องผู้ใดสนใจก็เอาไปพัฒนา
แบ่งแบ่ง
ต่อยอดได้ครับผม
แบ่งเอ้ย
เดี๋ยวแค่นี้หลังจากที่เบิ้ง แม่พันธุ์เฮานะครับเดี๋ยวพามาเบิ้งสมาชิกตั้งเบิดอีก3ตัว
จ้า
นะครับเพราะว่าเฮาจะเปิด ขายยกคอกเลย
เปิด นกคอก
นะครับเดี๋ยวตามมาชมครับพี่น้องครับมาเบิ้งสมาชิก
ค่ะ
ที่เหลือครับ3ตัวนี้ครับ
งามก็นั่นดูแบง
มันยืนบ่งาม เนาะ
ตัวนี้ก็
แบ่งลงมาพี่ดูแบ่ง
ลูกเบิ้มพันล้านนะครับโอ้แข้งขามาธรรมดานะครับพี่น้อง แข้งขามาดีเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล้วย
แข้งขานี่หลายคัก
เถือกล้วยผูครับผมพี่น้องครับ สูงแล้วไปไดครับผมนะครับ
สูง125
สูง125
หลัง127 27 ที่ 28 28
หลัง 127 เนาะสูง 127 128แต่ว่าถ่ายเพิ่นโอ้งามนะครับพี่น้อง
ใช่ ไปแล้วหาแม่ดิบ่นี่
ถ่ายหนาขนาดเลยนะครับ โครงสร้างนี่มาได้เลยนะครับมาเต็มเลย กลับไปแล้วไปหาแม่เพิ่นแล้ว
หาแม่
นะครับ เราส่วนที่เหลือแหละครับผม
ส่วนที่เหลือนี่แล้วล่ะสองอันนี่ห้วยบ้านๆ
เป็นกล้วยบานๆเท่านะ
จ้าแม่หนึ่งถึกหนึ่งนี่อันบ้านๆนี่
ครับผม แม่หนึ่งเถิกหนึ่ง
ซื้อมาแตะ
ตัวสุดท้ายนี่ตัวเถิกนะครับตัวที่สองนี่ตัวแม่ครับหันหนามันนี่ครับ
ถึก แม่ จ้า มันจะเป็นผู้สองแม่สอง
หมูผู้สองแม่สองเนาะครับผมหลักๆก็คือมีแม่
จ้า
หลักตัวหนึ่งนะครับแม่พันธุ์เฮาตัวใหญ่
จ้า
ครับผมพี่น้อง เอามาเท่านี้นะพี่น้องสนใจนะครับบอกพี่น้องในราคาเขาเปิดไปไลฟ์บันไดครับผม
สอง
220,000
220,000
จ้า
จ้าต่อได้
ครับต่อรองราคากันได้เนาะ
ต่อได้ จ้า
ราคากันเองเลย
มาหอดมาถึงกับ ต่อรองกันได้จ้า
ครับผม 220,000นี่คือทั้งเบิด4ตัวเลย
จ้า
เอาขายยกคอกเลย
จ้า
นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับเกษตรกรผู้ใดสนใจเบิ่งคลิปบ่าวโทนแล้ว นะครับในช่องบ่าวโทนก็ โทรมาหาคุณแม่ได้
จ้า
นะครับ สามารถต่อรองราคากันได้นะครับหรือมาเบิ่งตัวจริงก่อนเนาะมาเบิ่งตัวจริงก่อน
สามารถต่อรองราคากันได้ มาเบิ่งตัวจริงก่อน
ครับผมมักบ่มักจังใดก็ค่อยว่ากันครับผม
มาเบิ่งได้เลย กล้วยจะบ่ไปไสดอกอยู่นี่ละกล้วยก็ได้บ้านวังชมพู
นะครับ อยู่นี่ละมาครับ บ้านวังชมพู่นะครับพี่น้อง
จ้าวังชมพู
ตำบลคำเลาะอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีนะครับบ่ไกล
ตำบลคำเลาะ
ห่างจากตัวอุดรจักโลครับประมาณ
80
80 โลนะครับเนาะ
จ้า
ครับผม
ประมาณ80โลได้ ออกจาก
นะครับพี่น้องครับ
บ้านไปอุดร
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆอีกจักหน่อยครับให้พี่น้อง FC เฮาชมไปนำกันครับ กินยาดีกินยาเก่งนะครับเนาะทุกตัวเลย
เก่งกินยานี่สุดโต
ครับ
ไม่ต้องห่วงเลยเลี้ยงกินยา
220,000
จ้า
ลูกเพิ่นนี่จักเดือนแล้วกันนะครับลูก
7 เดือนเต็มพอดี
ตัว เบิ่มนะ7 เดือนเต็มพอดี
จ้า จ้า
แล้วเรา2ตัวนี่แหละครับ
สองตัวนี่ มันได้
อายุ
อายุได้ปีแล้ว
อ๋อได้ปีแล้วเนาะ
จ้า แม่บัดลูกบ้านๆตูได้ปีแล้ว
แต่ละตัวได้ปีแล้วลูกบ้านๆแต่ว่า เพิ่นสิบ่สู่อันตัวลูกชายของเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้องครับตัวนั้นครับ
จ้าคุณลูกชายเบิ่ม
เพิ่นจะได้โครงสร้างใหญ่ ต้นหางลำหางใหญ่ครับผม
ได้หมด ส่วนมัน
โอ้งามนะครับตัวนี้ครับ
งาม เสียดายอยู่แล้วแต่ว่าเงี้ยจึงได้
นั่นมาครับ
อยากได้ง่ายๆงามๆกว่านี้อีกไหม
อ๋อครับผม นะครับพี่น้องคือเป็นการแบ่งปันให้พี่น้องเฮา
จ้ะ
นะครับ
เพิ่นบัดบยานดิ
หูเชื่องนะครับพี่น้องครับ
ยาง เสี่ยงคักเพิ่น
หูเชื่องเลย นะครับเอาเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงเฮาก็ได้เนาะ
แม่น
ครับผม หูขนาดเลย
ได้7 เดือนเต็มเต็มมื้อวานนี่
ครับ 7 เดือนแต่ว่าโครงสร้างโอ้สูงขนาดเลย <laughs> ครับ
สูง
เพียงแอวผมแล้วนะครับเพียงแอวบาทนแล้วนะครับ
เพียงแอวเพียงเอิกบ่าวทนล่ะ
เพียงแอวเพียงเอิกแล้วครับผม ครับมาเบิ่งแม่เพิ่นอีกนะครับพี่น้องครับ ใกล้ๆ
โมล่า
แม่มูล่านะครับพี่น้องแม่มูล่านะครับซื้อเพิ่น
ซื้อแกกันเอิ้นโมลาแล้วสิงวกโลด
ครับแม่มูล่าแต่ว่าเป็นควายสายพันธุ์อีสานเฮาแต่ว่าแค่ซื้อแม่มูล่าเด้อนะครับพี่น้องครับ
เพราะว่ารู้จักซื้อ จ้า ใจซื้อซื้อ
แต่ซื้อครับแต่ว่าบ่มีสายพันธุ์ติดมามูล่าบ่มีนะครับ
บ่แม่นสายพันธุ์โมลาดอก
ครับ แข้งขาโครงสร้าง
ซื้อโมลาซื้อ
งามครับผม สนใจก็โทรมานะครับเนาะ
สนใจโทรมา
มาต่อรองมาสอบถามมาเบิ่งตัวจริง
สอบถามกัน
ครับผม ไปพัฒนาต่อยอด เฮานะครับต่อไปนะครับ เอาครับผมพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม
จ้า
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณครับแม่
จ้า
ขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ